แล้วก็นิทรรศการนี้นะคะ Poetics of Horizontality เป็นโปรเจกต์ที่เราทำร่วมกับมหาลัยศิลปากรค่ะ เราให้นักศึกษาเนี่ยเข้ามาเรียนรู้กับพื้นที่จริง แล้วก็ทำเวิร์กช็อปให้ลองทำนิทรรศการในพื้นที่ หรือว่าใช้อะไรก็ได้ที่อยู่ในอาคารเนี่ยทำเป็น site specific แล้วจากเวิร์กช็อปนั้นเราก็เลยคัดเลือกมาหนึ่งกลุ่ม เพื่อที่จะมาทำนิทรรศการจริงในพื้นที่และขยายผลงานเป็นสเกลที่ใหญ่ขึ้นค่ะ เศษทั้งหมดที่เห็นเนี่ยคือเศษที่มาจากอาคารทั้งหมดเลย เป็นเศษซากที่แบบเรากำลังจะทิ้งอยู่แล้ว แต่ว่าทีมน้องๆเนี่ยก็เห็นคุณค่าของสิ่งที่มันไร้ประโยชน์แล้ว แล้วก็เอามาทำเป็นเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ค่ะ เขาบอกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ของเขาเอง ใช้วิธีการจัดเรียงแบบโชว์โชว์ทั้งหมดค่ะ ซึ่งมันจะเป็นตามแนว grid เนี่ย มันจะเป็นแบบกล่องหรือว่าอะไรที่มันเคยอยู่ในพื้นที่ แต่ว่าเป็นซากที่เห็นจากไฟไหม้ร่องรอยอะไรเงี้ย น้องๆก็จะหาวิธีการแล้วก็คิดระบบขึ้นมาที่ในการเรียงในรูปแบบต่างๆค่ะ หินทุกทุกอันจะไม่ได้ตายตัวอยู่กับที่ คือคนสามารถเดินแล้วทำให้มันพังทลาย มันคือมันคือส่วนหนึ่งของคอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์เหมือนกันค่ะ ที่ว่าแบบมันไม่มีอะไรที่จีจีรังค่ะ และนิทรรศการมาทีไรมันก็อาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จากองค์ประกอบที่หรือว่าอะไรบางอย่างที่เราคาดคาดเดาไม่ได้
เป็น installation ที่มาติดตั้งที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ติดตั้งที่นี่ค่ะ ก็คือใช้เวลาเดือนหนึ่งในการเรียง
นี่ศิลปินกี่คนนะครับ
ศิลปินสองคนค่ะศิลปินแต่ว่าก็มีทีมมาช่วยค่ะ แต่หลักๆจะเป็นศิลปิน
ผมถามนิดนึงเขาสร้างกิจยังไงเขาวางตารางยังไง
อ่าจริงๆมัน
เพราะว่ามันมันเป๊ะเลย
มันจะมีบางๆที่จะเห็นแบบบางทีเป็นเส้นหรือเป็นเป็นตู้เป็นกล่องเป็นหนังสืออะไรเงี้ยเพราะตรงนี้จะเป็น storage หนังสือเกือบทั้งหมดเลย
อ๋อก็คือเขาลากเส้นบนนี้แล้วเขาติด
เขาไม่ได้ลากเลยค่ะเขามอง
เขาติดเขาติดกาวไหม
ไม่ได้ติดค่ะไม่ได้ติด
ก็คือวันวางปกติเลย
ใช่ค่ะถ้าถ้าสังเกตดูค่ะมันจะมีค่ะ
อ๋อก็คือจะมีรอยบนพื้นอยู่แล้ว
ใช่ค่ะบางโซนมันจะอ่อนจนแทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะเขาก็จะ follow
จำลองพื้นที่เดิม
ใช่ในตัวด้วยใช่ค่ะเหมือนเป็นการ mark ว่าสิ่ง
โอ้เป็นสองเดือนที่ทรมานมากเลย
เคยมีอะไรอยู่ค่ะ
เป็นสองเดือนที่เขาทรมานมากเลย
<laughs> ใช่ค่ะแบบมันมันก็เป็นส่วนหนึ่งของงานด้วยที่แบบต้องต้องทนกับ condition ที่
ศิลปินคือนักศึกษาศิลปากรใช่ไหมครับปีอะไรครับ
ใช่ค่ะนักศึกษาปโทปีปีหนึ่งค่ะใช่
ปโท สองคนเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่จริงๆเราก็มีแมวในตึกบางทีก็มาเดินป้วนเปี้ยนก็ทำมันเสียหายเหมือนกัน
ยั่วให้มันเปลี่ยนแปลงตามรูปแบบต่างๆได้
ใช่ค่ะ
ตัวตัวตัววัตถุตัวหินนี้ศิลปินเขาระบุไหมครับว่าเข้ามาจากไหนหรือว่า
เป็นรูปแบบใหม่
อ๋อมันเป็น
ทั่วไปมีความหมายไหม
มันเป็นเศษซากในอาคารทั้งหมดเลยค่ะเป็นคอนกรีตที่เราแบบอ่าบางส่วนเราต้องกระเทาะออกเพื่อเพื่อซ่อมแซมหรืออะไรเงี้ยค่ะก็คือจริงๆเราจะทิ้งอยู่แล้ว
อ๋อก็คือ อ่า
กำลังว่ากำลังจะตอบว่าแบบนั้นกันว่าเอาจากที่ไหน
แต่ว่า ใช่
ไม่อย่างนี้แสดงว่าเขาต้องทุบเขาต้องสร้างเป็นชิ้น
ก็ ไม่มันมีทั้งที่แบบมาสำเร็จแล้วแล้วก็เอามาทุบเพิ่มให้มันเป็นแบบ
อืม
เล็กลงหรือไซส์ที่แตกต่างกันค่ะซึ่งศิลปินก็ใช้ระบบความคิด
อ่า
แบบไหนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมตรงนี้ต้องเป็นชิ้นเล็กตรงไหนเป็นชิ้นใหญ่อะค่ะ
คือคือมันเป็นกิจนะครับเท่าที่ดูอ่ะมันเป็นกิจกิจเป็นตารางเขาก็คงมีความหมายจากตัววัสดุที่เข้ามาจัดจัดวางอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ คือทุกอย่างเกิดเป็นของที่อยู่ในอาคารทั้งหมดค่ะไม่ได้
ตัวลายที่ที่อันนี้เป็นลายเก่าลายคาบของพื้น
ใช่ใช่ค่ะ
อาคารอยู่แล้วอ๋อ
ก็คือเนี่ยค่ะบางทีมันจะมีร่องรอยที่พื้นค่ะศิลปินก็ใช้ร่องรอยพวกนั้นในการสร้างกริดขึ้นมา
อ่า ก็คือเขาจงใจให้กลมกลืนไปเลยนะเดินไม่รู้ก็เหยียบไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โหทรมานมาก โอเคครับ
จริงๆตรงนั้นเดินเข้าไปดูได้นะคะมันก็จะเห็นทั้งทั้ง
อ่าเมื่อกี้เดินเข้าไปดู
feel เลยอะค่ะ และจริงๆทางทางเรามีโปรแกรม residency ด้วยที่ให้เชิญศิลปินต่างประเทศมาเป็นศิลปินในพำนักด้วยก็ชิ้นนี้ก็จะเป็นศิลปินชื่อเอมมามาคอมิกกูดฮาร์ค่ะก็เป็นศิลปินที่มาทำ
โทษนะครับพี่
residency เดือนหนึ่งที่นี่แล้วก็ ใช้ป้ายคำว่าใกล้กับไกลเป็นการเล่นกับคำเขาสนใจทั้งเรื่องของภาษาด้วยเรื่องของความเป็นข้างนอกข้างในด้วยค่ะแล้วก็เหมือนเหมือนเอาตัวเมือง city ข้างนอกนะพาเขานำเข้ามาในตึกเป็นร้านนีออนที่เก่าแก่ที่สุดใน area นี้ด้วยค่ะก็เป็น locally เลยค่ะ ซอยถัดไปนี่ ใช่ค่ะใช่ เพราะว่าได้ได้ inspiration จากเส้นเยาวราชด้วย
เป็นเป็นเป็นซีรีส์
อ๋อ
ขอบคุณครับเดี๋ยวผมเดินผ่านหลังนะ
อันนี้อันนี้เป็น เป็นแนวความคิดของทีม curate ค่ะที่ว่ามันจะมีความต่อเนื่องกันความเป็นแนวราบไอเดียที่ว่าแบบทุกอย่างมันต่อเนื่องกันไปคือคือวิธีการคิดงานในระยะยาวแล้วก็มีคอนเซ็ปต์ที่เราพยายามจะดึงความต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรา เราจึงส่วนมากเราจะเป็นฝ่ายที่เข้าหาศิลปินเพื่อเชิญมาทำงานค่ะ ใช่ใช่
และล่าสุดคือแบบนี้
ใช่ค่ะ จริงๆถ้าอ่าน text เต็มในในนี้มันก็จะมันจะพูดถึงแบบ สุนทรียศาสตร์ของความเป็นแนวราบด้วยมันอาจจะทำให้ขยายความตรงนี้ได้ ใช่ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นไปดูนิทรรศการที่จะเปิดวันนี้กันนะคะจะเหนื่อยนิดนึงนะคะอยู่ชั้นห้า